สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Creamy Amazing นะคะ ก็วันนี้มาเจอกับหนูครีมขี้คุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างกำแพงเมืองจีน <laughs> ไม่ใช่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดของครีมนะคะ เมื่อก่อนเนาะก็ครีมก็เคยรีวิวไปนะคะ เป็น ใครจำได้มั่งสกุชชี่ The Gang อะค่ะ 1 2 3 4 5 ตอนนี้เรามีเป็น 6 ตะกร้านะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเซตใช่ไหมคะ เป็น The Gang แต่ตอนนี้เป็นตะกร้า 6 ตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันที่ตะกร้าแรกกันก่อนเลยค่ะ ตะกร้าแรกนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ จะเป็นสกุชชี่ที่ไม่ได้ใช้กาวทั้งหมดนะคะ ก็ จะมีประมาณนี้นะคะ ลมพัดเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ทีละตัวกันเลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะก็จะเป็นสกุชชี่มินิลูกเต๋านะคะ ก็มีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวค่ะ นี่นะคะ เล็กๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมินิโรตีโทสนะคะ นี่นะคะ มีไส้ด้วยนะคะ มีเป็นหน้าต่างๆนะ มีอยู่ทั้งหมด 4 หน้า 4 สีนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงนะคะ หน้าก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้นิ่มๆ ไม่สโลว์นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปังก้อนเรนโบว์นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 5 ตัว 5 หน้าค่ะ มีแบบหน้านี้นะคะ หน้านี้ หน้านี้ค่ะ อันนี้ แล้วก็หน้าสุดท้ายหน้านี้ค่ะ ก็สวยนะคะ นิ่มๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปังแผ่นค่ะ มีปังแผ่น Hello Kitty นะคะ แล้วก็ปังแผ่นหน้าคูมะค่ะ มี 2 ตัวนะคะ ต่อไปเป็นซูเปอร์เค้กนะคะ อันนี้จะเนื้อแน่นๆนะคะ มีแบบหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ หน้านี้นะ หน้านี้ค่ะ แล้วก็หน้านี้นะคะ มี 4 ตัวนะคะ ซูเปอร์เค้กนี่จะสวยมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นมินิจัมเอ้ยไม่ใช่ มินิเค้กบันนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเอาแบบหน้าซานิโอก่อนนะคะ มีหน้านี้นะคะ หน้านี้ ก็หน้าซานิโอก็จะมีแค่นี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบหน้าแบบรูปน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมีรูปนี้นะคะ ก็ mini cake bun ก็จะมีแค่นี้ค่ะ ต่อไปนะคะที่เหลือเป็น jumbo cake bun นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเอาแบบนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ เป็นแบบราดซอสนะคะ ตัวนี้มี sprinkle rainbow โรยข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีแบบที่ว่าราดซอสแต่ไม่มี sprinkle นะคะ เป็นแบบเพชรแบบนี้เฉยๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบมีหน้านะคะ ตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจนะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะมีแพ็กเกจนะคะ มีเป็นแบบหน้านี้นะคะ หน้านี้ หน้านี้ค่ะ แล้วก็หน้านี้นะคะ ก็ jumbo cake bun มีอยู่แค่นี้นะคะ ก็นี่จะเป็นกล่องแรกนะคะ เป็นกล่องที่สกุชี่ไม่ใช้กาวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสกุชี่ไซส์มินิที่ไม่มีแพ็กเกจนะคะ ก็จะมี ต่างๆนานาเลยนะ ตัวแรกนะคะเป็นมินิโดนัทนะคะ ตัวนี้มันมีเปื้อนสีนิดนึงนะคะ แล้วก็จัมโบ้โดนัทนะคะ ตัวนี้ทำตั้งแต่ ตอนแรกๆนะคะ ที่ครีมเริ่มมาทำสกุชี่ ต่อไปตัวนี้เป็น blush bun ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น blush bun เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นมาการองหัวใจค่ะ แล้วก็เป็นเค้กนะคะ ตัวนี้เป็นแครกเกอร์นะคะ อันนี้ตาหายหมดแล้วนะคะ แพ็คได้นะ ต่อไปก็จะเหลือแค่ปังแผ่นนะคะ เป็นปังแผ่นหน้าอย่างนี้นะคะ กับปังแผ่นไม่มีหน้านะคะ แล้วก็ปังแผ่นมี sprinkle นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับสกุชี่ไซส์มินิที่ไม่มีแพ็กเกจนะคะ ต่อไปนะคะสกุชี่ไซส์มินิที่มีแพ็กเกจนะคะ มีตามนี้เลยนะครีมก็ได้รีวิวไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวครีมจะรีวิวเร็วๆอีกครั้งนะคะ มีกีวีค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นส้มค่ะ ตัวนี้เป็นมาการองสีเขียว แล้วก็จะมีมาการองสีเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นซาลาเปานะคะ สโลนะ ตัวนี้เป็นเค้กโรโทรินะคะ มีใบไม้ค่ะ นี่นะคะ มีสองสีนะคะ สีเหลืองกับสีเขียวนะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นปังแผ่นหน้ายิ้มค่ะ English Bread iBloom นะคะ ตัวนี้ Butter Bread Loaf นะคะ ของ iBloom เหมือนกัน ตัวนี้เป็นมินิปังปอนคุมะนะคะ ต่อไปตัวนี้เป็นมัชเมลโล่ค่ะ อันนี้เป็นแยมโรคิตตี้นะคะ ตัวนี้ slow มากนะ ต่อไปตัวนี้เป็นปังแพรค่ะ แล้วก็จะเป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นหน้ายิ้ม 3 ตัวค่ะ 3 ตัว 3 สีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแคปซูลยานะคะ ตัวนี้เป็นปังหน้าแมวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชุดคัพเค้กนะคะ มีแบบคัพเค้กราดซอสนะคะ 2 ตัวค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นคัพเค้กราด sprinkle rainbow นะคะ มี 3 ตัวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชุดเค้กนะคะ มีเค้กตัวใหญ่ sprinkle rainbow 1 ตัวค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเค้กหน้าอย่างนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ต่อไปนะคะตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น mini Italian bread ของชวาค่ะ ก็สกูชี่ไซส์มินิมีแพ็กเกจก็จะมีแค่นี้นะคะ ต่อไปสกูชี่ไซส์จัมโบ้มีแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นโดนัทไอบลูมนะ มี 2 สีค่ะ สีชมพูนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลด้วยนะ นี่นะคะ 2 สี ต่อไปค่ะเป็นปังแผ่นหน้ายิ้มนะคะ ตัวนี้มีสติกเกอร์ของร้านครีมด้วยนะคะ ต่อไปตัวนี้เป็น จัมโบ้เค้ก three tone นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น soft loaf bread นะคะ มี 2 สีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Royal Soft นะคะ มีสีเดียวนะ ต่อไปค่ะตัวนี้เป็น วัฟเฟิลนะคะ มีซอสราดด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแครกเกอร์แมวค่ะ อันนี้แคกไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเค้กลีลักคุมะนะคะ อันนี้น่ารัก slow มากๆนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นเลข 9 นะคะ นี่นะ ก็ข้างหลังก็จะมีลายเส้นว่าฉันเกิดในรัชกาลที่ 9 นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นไอติมนะคะ ไอศครีมนะคะ นี่นะ slow นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่กว่านิดนึงนะคะ เป็นไอศครีมเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นหมากฝรั่ง double mint นะคะ แล้วก็ที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ของขวัญนี่นะคะ เป็นแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชสีชมพูนะ มี 2 ตัวค่ะในกล่องนะคะ สกูชี่ไซส์จัมโบ้มีแพ็กเกจมีแค่นี้นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นสกูชี่ไซส์จัมโบ้ไม่มีแพ็กเกจนะคะ มีเยอะอยู่นะ คือแบบมันเยอะมากเกินนะคะ ครีมก็เลยไม่ได้ทำแพ็กเกจนะ อย่างแรกเป็นป๊อกกี้ชาเขียวค่ะ ปังแผ่นหน้ายิ้มนะคะ มี 2 ตัวนะ นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นเขาเรียกอะไรครีมพัฟสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้เป็นแตงโมแฟนซีค่ะ ตัวนี้เป็นจัมโบ้ไอติมนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ปังปอนคูมะ มี2สีค่ะ ตัวนี้เป็น ปังแผ่นกุเดทามะนะคะ มีอยู่4สีนะคะ ไปไหนสีนี่ไง มีสีขาว สีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีม่วงค่ะ หน้าก็ไม่ซ้ำกันนะคะ ต่อไปตัวนี้เป็นเค้กปอนนะคะ แซนด์วิชค่ะ โดนัทนะคะ มี3ตัวนะคะ3ตัว 3ตัว 3ตัวยังไง4นะคะ นี่นะ ต่อไปตัวนี้เป็นชีสเค้กค่ะ ตัวนี้เป็นเค้กเฉยๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแยมโรค่ะ ต่อไปพวกที่เหลือก็จะเป็นแยมโรนะคะ เอาที่ two-tone ก่อนก็แล้วกัน แยมโร two-tone มีอยู่3ตัวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแยมโรสีเดียวหมดเลยนะคะ นี่นะ ทุกตัว slow หมดนะคะ สกุชชี่ไซส์จัมโบ้ไม่มีแพ็กเกจมีแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นสกุชชี่ที่ซื้อมานะคะ นี่นะ ก็ยังเท่าเดิมอยู่นะคะ แต่ครีมเอามารีวิวอีกครั้งนึงนะ ก็ตัวนี้เป็นมินิปังปอนสีชมพูค่ะ นี่ตำหนิโหดมากๆ ตัวนี้เป็นปังแผ่นแนวตั้งราดซอสนะคะ ตัวนี้เป็นปังแผ่นออนเซน bun แนวนอนค่ะ ตัวนี้เป็น medium jumbo เอ้ยไม่ใช่ medium panda bun โบแดงนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีตำหนิโหดมากๆ ตัวนี้เป็น bun เมลอนค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปังแผ่นหน้า love โดนกัดนะคะ ตัวนี้เป็นปังแผ่นหน้าตลก ปังแผ่นที่ไหนอะมันแพนเค้กเนาะ ตัวนี้แพนเค้กนะคะ แพนเค้กหน้า love โดนกัดนะคะ แพนเค้กหน้าตลกโดนกัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแพนเค้กไม่มีหน้านะคะ slow มากๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น kitty head bun นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น bun ราดซอสนะคะ มี sprinkle rainbow ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นพอนาริงนะคะ ตัวนี้เป็นเอแคลร์โดนกัดค่ะ ตัวนี้เป็นปังแผ่นหน้าตลกนะคะ ปังแผ่นสามเหลี่ยม slow ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแยมโรวานิลานะคะ ตัวนี้เป็นแยมโรแบร์สีส้มค่ะ ตัวนี้เป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็น mini blush bun แก้มแดงค่ะ ตัวนี้เป็น medium เขาเรียกอะไร medium แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น bear head bun สีเหลืองค่ะ ตัวนี้เป็นวาฟเฟิลคิตตี้นะคะ ตัวนี้เป็นพีชน้ำนะคะ มีลายเส้นเขียนอยู่ด้วยนะคะว่า bloom นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ของ Hello Kitty Sweet Cafe นะ มี tag มี ball chain นะคะ ปี 2009 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นจัมโบ้โรตีโทสนะคะ นี่นะ กลิ่นหอมขนมมากๆเลยค่ะ ก็นี่นะคะ เป็นสกุชชี่ทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวสกุชชี่ทั้งหมดของครีมนะคะ ก็มีอยู่ 6 ตะกร้าใหญ่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ชอบกดไลค์โดนใจกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะว่าคลิปหน้าครีมจะมารีวิวอะไรอีกนะคะ คลิปนี้ครีมก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย